สวัสดีค่ะวันนี้ช่องอุ้มอ้ำฟันนี่นะคะ วันนี้นะคะน้องอ้ำค่ะ จะมาเรื่องกับผิวนะคะ ผิวหน้าของเราแล้วก็ผิวตาของเราแล้วก็ผิวผิวผิวขาของเราเนาะแล้วก็ผิวมือของเรา แล้วก็ผิวปากของเรานะคะ ที่มันกลับแห้งนะคะ นี่ค่ะใช้ตัวนี้เลยค่ะ พวกนี้นะคะ เดี๋ยวอาจจะมาสอนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราหยิบอันนี้เอ้ยเอาอันนี้ก่อนเลยเนาะนี่ก่อนเลย เป็นลิปทาปากนะคะ ไม่ใช่ลิปลิปมันนะคะ เปิดค่ะยี่ห้อนี้ กลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ ค่ะ
ทาก่อนนอนทุกคืนเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
หอมไหมลูก
หอมกินแบบสตรอเบอรี่แบบเหมือนอบเลย กำลังใส่กล่องก่อน อี อี จริงๆถ้าเราแบบมือแบบเราไปเปื้อนมืออะไรมาเขามีช้อนที่ตักแล้วก็เหมือนทาด้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง น้องอ้ำปิดก่อน ไม่ได้ ได้ละ ต่อไปเรามาทาตัวเซรั่มมาร์กหน้าตัวนี้นะคะปกติมันจะเป็นที่มาร์กหน้าเนาะแต่ เรานี่นะคะเป็นตัว เป็นตัวมาร์กหน้านะคะที่แม่มาแล้วก็น้องอ้ำมานะคะมันจะมี สามแผ่นนะคะแผ่นแรกนะคะจะเป็นเหมือนเป็นแบบโปะโปะไว้นะคะเป็นเหมือน ไว้
พลาสติก
พลาสติกนะคะแล้วก็เป็นของผู้ใหญ่เป็นสีขาวนะคะแล้วก็เป็นของเด็กเป็นแบบ แห้งเร็วนะคะแล้วก็เป็นสีฟ้านะคะนี่ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะเดี๋ยวอ้ำจะมาอ่านขั้นตอนให้ฟังนะคะ ก่อนแรกนะคะเปิดถุงออก ขั้นตอนที่สองโหเขาไม่เขียนให้ด้วยนะคะขั้นตอนที่หนึ่งแปะ เอาที่มาหน้าออกจากกล่องนี้นะคะแล้วก็ขั้นตอนที่สามเอามาแปะนะคะแล้วก็เอ้ยอันนี้แปะ ขั้นตอนนี้นะคะทาดู ให้ ใจนะคะแล้วก็
แล้วก็มาแปะที่หน้า
ค่ะ
มาร์กทิ้งไว้
ใช่แล้วก็มันก็จะแห้งเองนะคะทุกคนใช้ง่ายมากเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเรานะคะมาทาตัวเซรั่มตัวนี้นะคะที่น้ำจากที่เราทาเอ้ยเราแปะโปะจากหน้านะคะผิวของเรานะคะใน
น้ำเซรั่มมันเหลือ น้องอ้ำก็เลยมาเทใส่ขวดนี
ใช่ค่ะ
้
ขวดนี้นะคะจิ๋วมากเลยอ้ำน่ารักมันน่ารักมาก น่ารักมากเลย เรามาทากันเลยนะคะ นี่ก็จะได้เป็นน้ำเซรั่มอย่างนี้นะคะ บีบออกเลยอุ้ย อุ้ยทาเลยนะคะ ให้ผิวเราแบบชุ่มฉ่ำนะคะ มันจะดีขึ้น น่าจะ ขาว
ใส่เด้ง
ใช่
หอมด้วยไหมล่ะ
หอมด้วย
หอมด้วยไหมคะ
ทาคอเลยค่ะ หอมด้วยค่ะ หอม ทาลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝาเสร็จแล้วมาดูเรื่องของผิวผิวขาและมือของเรากันดีกว่านะคะ ให้ใช้ตัวนี้เลยนะคะ เป็นครีมตัวนี้เลย ครีมตัวนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีไปเอาครีมตัวอื่นก็ได้นะ แต่ถ้าใครมีใช้ครีมตัวอ้ำก็ได้นะคะ นี่เดี๋ยวอ้ำถอดแขนเนี่ย นี่อ้ำทาลิป
อ้ำขาลาย อ้ำหายแล้วใช่ไหม ดีขึ้นนะลูกเนาะ
อ้ำเริ่มหายแล้วค่ะ แผล มันเริ่มหาย